สนับสนุนโดย Toyota Hilux Vigo Champ โออิชิกรีนที เทสโก้โลตัส
ช่วงที่2สนับสนุนโดย Toyota Hilux Vigo Champ นะครับคุณผู้ชมครับสิ่งที่ผมภูมิใจและชื่นชอบในการเป็นพิธีกรในรายการจันทร์พันดาวแห่งนี้นะครับนั่นก็คือนอกจากที่จะได้ฟังเพลงลูกทุ่งเพราะๆแล้วนะครับผมยังได้เรียนรู้เรื่องราวการใช้ชีวิตของนักสู้ชีวิตหลายๆท่านที่ผ่านมาบนเวทีแห่งนี้และผมได้นำสิ่งนั้นครับมาเรียนรู้และเตือนสติตัวเองรวมทั้งแนวคิดของผู้เข้าแข่งขันท่านที่2ของเราในค่ำคืนนี้ครับเขามีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจนเขาใช้ชีวิตอยู่เพื่อคนที่เขารักเขาใช้ชีวิตอยู่อย่างประหยัดเขาทำอย่างไร ไปทำความรู้จักเขาพร้อมๆกันเลยครับ
ผมชื่อภูมิเทวันตือติ่งนะครับ ชื่อเล่นชื่อชาย อายุ 47 ปีครับ เป็นคนจังหวัดระนองครับ บ้านเกิดบ้านเดิมก็คือจังหวัดระนอง ตอนนี้ผมก็ได้ย้ายมาทำงานที่หัวหินครับทำเป็น ช่างตัดผมนะครับ ต้องมาทำงานไกลเพราะว่าเมื่อก่อนผมจะเป็นยามอยู่ที่อุตรดิตถ์ นี่เดือนละ 4,000 ผมก็ไม่ค่อยจะพอใช้ ผมก็เลยต้องมาทำงานไกลบ้าน ผมจะเป็น โรค ไทรอยด์เป็นพิษครับ ต้องกินยาตลอดเวลาเกือบ10 ปีแล้วครับที่กินยามา ภรรยาผมอยู่จังหวัดอุตรดิตถ์ครับ เมื่อก่อนที่อยู่กับครอบครัวก็จะ ไม่เหงาหงอยเท่าไหร่ แต่ว่ามาอยู่แบบนี้ผมก็รู้สึกว่า จะ เหงานิดหน่อย แต่ผมก็ต้องอดทนครับ ที่ผมไม่ได้เช่าห้องก็คือว่า สมัยก่อนนี่ผมเคยไปเช่าแล้วทีนี้ก็ มันก็แบบรายจ่ายมันก็ไม่ทันกับรายรับที่เราทำงานมา ผมก็จะ ไปนอนที่ศาลาข้างทางตรงรถวิ่งผ่านไปมาตรงหน้าโรงเรียนวังไกลกังวล แล้วก็บางครั้งนี่ผมก็จะไปนอน ที่บนวัด แล้วผมประหยัดไว้เพื่อส่งทางบ้านและครอบครัวเพราะว่าดูแลทางบ้าน ให้ไม่ให้เขาลำบาก คือมีเท่าไหร่ส่งหมดเลยครับ ผมก็กินอดอด อดอดกินอดทนหน่อยอะไรเงี้ยเรื่องกินเรื่องอยู่นะครับ ผมอยากนำเงินส่วนนี้ดูแลร่างกายผมด้วยรักษาตัวผมด้วย แล้วก็ผมต้องการเงินไปทำร้านของตัวเอง เป็นร้านตัดผมเล็กๆ ที่จังหวัดอุตรดิตถ์
ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณภูมิเทวันตือติ่งหมายเลข 26 ครับ สวัสดีครับพี่ภูมิครับ
สวัสดีพี่ซีครับแล้วก็คณะกรรมการทุกท่านแล้วก็นักดนตรีด้วยนะครับ
เดิมทีจริง ๆ แล้วพี่ภูมิเป็นคนจังหวัด
ระนองครับ
ระนอง แต่ไปแต่งงานและใช้ชีวิตอยู่ที่อุตรดิตถ์
ที่อุตรดิตถ์
พักหนึ่ง
ครับ
ตอนนั้นเป็นผู้รักษาความปลอดภัยภรรยาทำงานไหมครับ
ครับ ภรรยาผมก็เคยทำงานทีนี้ผมก็ไม่อยากให้เขาไปลำบากเพราะว่าถ้าอยู่เป็นเด็กนั่งดิ้งคาราโอเกะทีนี้อยู่ตามร้านคาราโอเกะนี่ก็ผมก็ไม่อยากให้โดนควันบุหรี่อะไรพวกนี้
แปลว่าตอนนั้นภรรยาก็ทำงานด้วยแต่อยู่ในร้านคาราโอเกะ
ทำงานด้วยครับ ครับ
ซึ่งพี่ภูมิไม่อยากจะให้ภรรยาทำแน่นอน
ครับ
เป็นห่วง ขออนุญาตถามนิดหนึ่งมาหัวหินตัดผม
ครับ
ได้รายได้ต่อเดือนประมาณเท่าไหร่ครับ
หัวหินนี่บางครั้งก็จะได้200คือ เศษหรือ200แล้วก็
ต่อวันนั่นคือต่อวัน
ถ้าบาง แต่ส่วนมากที่ผมจะได้คือได้100 กว่าบาท
งั้นแปลว่าก็คือรายได้ดีขึ้น
เป็นบางครั้งเอาครับ
ครับเมื่อกี้จากในภาพ พี่ภูมิบอกว่าพี่ภูมิเป็นไทรอยด์เป็นพิษด้วย
ไทรอยด์เป็นพิษครับ
อาการเป็นยังไงบ้างครับ
อาการก็จะ ใจสั่นครับแล้วก็มือจะสั่น แล้วจะมีอาการที่ว่าเวียนหัว ตลอดเวลาแล้วตามันจะลายนิดๆตาจะฝ้าฟางนิดหน่อย
ทีนี้มันต้องใช้ยาควบคุมอะค่ะพี่
ครับ
ครับผมต้องกินยาตลอด
แน่
แปลว่ายาไทรอยด์เป็นพิษต้องทานตลอดชีวิตไหมครับพี่ไฮ
ถูกต้องพี่เป็นอยู่ค่ะซี
พี่ไฮก็เป็นเหมือนกัน
เป็นอยู่ค่ะต้องใช้ยาควบคุมตลอด
เป็นพิษนะ โอ้แต่ไม่ได้เป็นพิษ
ยาควบคุมตลอดครับ
อือฮึ
นี่
ระวังเรื่องตาด้วยนะคะตารู้สึกเริ่มไม่เท่ากันแล้วนะคะ
ครับ ครับ
มันต้องอยู่ในความดูแลของหมอนะพี่นะ
ครับ
ครับ
โรคนี้มันอันตรายมากมันรักษาไม่หายอยู่ที่ว่าเราต้องควบคุมด้วยตัวเราเองค่ะ
งั้นถามพี่ภูมิเลย
ครับ
จะใช้ชีวิตอย่างนี้ไปอีกนานขนาดไหนครับ
อืม
ผมกล่าวว่าถ้าผมมีเงินมีอะไรขึ้นมาผมก็จะไปหาเปิดร้านของตัวเอง
นั่นคือต้องมีเงิน
ครับ
และถ้าไม่มีแปลว่าเราจะทำอย่างนี้ไปตลอด
จะต้องลำบากนี้ตลอด
ทุกวันนี้อะไรเป็นกำลังใจครับ
เขาก็มองโลกในแง่ดีเนาะ
กำลังใจก็คือทาง
สบายใจอย่างนี้คือจบ
ภรรยาแล้วลูก แล้วก็แม่ผมแล้วก็น้องๆผมทุกคนที่ผมเป็นกำลังใจให้ผมอยู่ทุกวันนี้
เอาละครับวันนี้เราได้เห็นนะเขาเรียกว่าลูกผู้ชายหัวใจเพชรนะยอมอดมื้อกินมื้อเพื่อภรรยาและเพื่อครอบครัวเอาละครับถ้าวันนี้ได้เงิน1 ล้านบาทไปพี่ภูมิจะเอาไปทำอะไรครับ
ผมก็จะเอาไป เปิดร้านตัดผมเล็กๆของตัวเอง แล้วก็ร้านของชำเล็กๆอยู่ ติดๆกันนะครับแล้วก็จะไปต่อเติมบ้านที่ยังไม่เสร็จ แล้วก็ช่วยดูแลแม่ตลอดไปแล้วก็ดูแลครอบครัวให้ดีตลอดไป
เอาละครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับวันนี้จะร้องเพลงอะไรครับ
คิดถึงจังเลยของมนต์สิทธิ์คำสร้อยครับ
คิดถึงจังเลยพร้อมไหมครับ
พร้อมแล้วครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับเป็นกำลังใจให้กับพี่ภูมิด้วยครับหมายเลข26ครับเชิญครับ
ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย ท้อเอ๋ยน้องเอ๋ยจะรู้หรือเปล่า ตั้งแต่วันนั้นจนถึงบัดนี้หัวใจของพี่เรียกหาเจ้า ทั้งเย็นและเช้าค่อนคืน จึงหยิบเอารูปที่เธอให้ไว้ มาดูที่ไรหัวใจสะอื้น พี่กลัวไอ้หนุ่มอยู่ข้างหลัง มาตื้อน้องนางควันยืนพี่จนต้องฝืนยืนร้องไห้ โทรมากรุงเทพเที่ยวหางานทำตากแดดหน้าดำพี่ทนทำไป ทำงานรับจ้างทุกแห่งหน เป็นเพราะความจนยากเข็นใจหวังเก็บเงินไปแต่งกับเธอ จงรอพี่ก่อนขอวอนเถิดน้อง อย่าให้พี่มองเพราะน้องนะ พี่รักเนื้อนวลอย่างสุดซึ้ง คิดถึงพี่บ้างหรือเปล่าเธอ ส่วนพี่สิเพอคิดถึงอย่างแรง จงรอพี่ก่อนขอวอนเถิดน้อง อย่าให้พี่มองเพราะน้องนะ พี่รักเนื้อนวลอย่างสุดซึ้ง คิดถึงพี่บ้างหรือเปล่าเธอส่วนพี่สิเพอคิดถึง อย่างแรง ขอบคุณครับ
เชิญครับพี่ยงครับ
คุณภูมิครับ เพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงที่ ฟังเมื่อไหร่ก็เพราะนะแต่เพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ย คุณภูมิเองเนี่ยร้องดึงไปด้วยร้องดึงจังหวะมาก และบางทีบางครั้งก็ไปก่อนจังหวะอีกก็มีนะฮะ ดังนั้นในการที่จะร้องเพลงนี้เนี่ยผมว่ามันต้องอยู่ในห้องจังหวะในห้องในอะไรของมันนะ คือถ้าเกิดเราไป แบบนี้มันเหมือนกับเราไม่ได้สนใจดนตรีเลยดนตรีจะไปก็ไปฉันก็ร้องอย่างเงี้ยมันก็เลยฟังแบบว่าเหมือนค้านๆกันนิดหนึ่งก็ขอให้กำลังใจขอให้สู้ๆและที่สำคัญก็คือจะแพ้หรือชนะไม่สำคัญก็อยากให้คุณภูมิมีพลังสู้ต่อไปโชคดีครับ
ขอบคุณมากครับพี่ยิ่งยงครับ
ค่ะ
พี่ไฮครับ
ค่ะ พี่ภูมิเป็นคนเสียงดีนะ เป็นคน เสียงดีมากอะ สำหรับคนที่พักผ่อนไม่พอแล้วมีโรคไทรอยด์แล้วก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ดูอะไรบันเทิง ฟังเพลงเยอะๆพี่ทำได้ขนาดนี้ถือว่าเราพอใจนะ หนูพอใจในการร้องของพี่นะ แต่ส่วนหนึ่งพี่ต้องดูแลตัวเองด้วยนะพี่นะ ตรงเนี้ยน่าเป็นห่วงเพราะพี่มีโรคประจำตัวเหมือนไฮเพราะฉะนั้นพี่ต้องดูแลตัวเองเยอะๆนะสัญญานะพี่นะเป็นกำลังใจให้พี่ค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่ไฮครับ พี่เก่งครับ
พี่ภูมิร้องเพลงตอนร้องเพลงกับตอนพูดเนี่ยต่างกันมากนะต่างตรงที่ว่าตอนพูดนี่เหมือนรู้สึกตื่นเต้นนะแต่เวลาร้องเพลงแล้วพี่ไม่ตื่นเต้น นะคะก็อาจจะมีช่วงที่ไปก่อนจังหวะบ้างหรือดึงบ้างหรือบางช่วงก็ลงจังหวะบ้าง แต่พี่ก็ทำได้ดีสำหรับคนที่ร่างกายไม่แข็งแรงนะคะยังไงสุก็เป็นกำลังใจให้พักผ่อนเยอะๆเพื่อที่จะได้แข็งแรงแล้วก็ดูแลครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ ภรรยาแล้วก็ลูกๆนะคะพี่โชคดีค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่สุครับ นะครับคุณผู้ชมครับ พวกเราทุกคนจะต้องมีเป้าหมายครับเป้าหมายง่ายๆครับร่ำรวยหรือไม่ก็สุขสบายของผู้ชายคนนี้ก็เช่นเดียวกันครับความสุขสบายแต่ความสุขสบายนั้นไม่ได้เป็นของตัวเองแต่เป็นของครอบครัวเป็นของภรรยาและลูกครับเป็นกำลังใจให้กับพี่ภูมิด้วยการพิมพ์หมายเลข26นะครับและก็ส่ง SMS มาที่ 4777 888 นะครับพี่สุครับวันนี้อยากให้พี่สุให้กำลังใจผู้เข้าแข่งขันทั้งสองท่านด้วยครับ
ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่ภูมินะคะพี่ภูมิเป็นสามีที่ดีเป็นคุณพ่อที่ดีของลูกสุเข้าใจความรู้สึกของพี่นะคะแล้วก็คุณสุนันท์เองก็ถือว่าเป็นลูกกตัญญูอีกคนหนึ่งที่รักแล้วก็บูชาคุณพ่อคุณแม่เป็นชีวิต เหนือหัวเลยนะคะก็ กุศลตรงนี้ที่พี่ทำให้กับผู้อื่นจะส่งผลให้ตัวพี่เองแล้วก็พี่สุนันท์เองประสบความสำเร็จสุเป็นกำลังใจให้นะพี่นะโชคดีนะคะพี่
และ พี่สุนารีราชสีมาครับ ขอขอบคุณมากนะครับแล้วยังไงก็มาเป็นพิธีกรรับเชิญในรายการของเราอีกแล้วกันนะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้พักสักครู่เดียวนะครับเดี๋ยวช่วงหน้านะครับใครที่เป็นแฟนของน้องออฟสุพนัทนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับ
คุณออฟเนี่ยนะเป็นคนที่มีความฝันอยากจะร้องลูกทุ่งมานานแล้ว
ถูกต้องครับ
แม้กระทั่งทุกวันนี้ก็อยากจะร้องลูกทุ่ง
ใช่
แต่เขาทำได้ดี
ผมเมื่อก่อนหน้าเหมือนออฟเลยนะฮะ
โอ้โห